Good good
พี่กลัวผีเกมเหลี่ยมเหรอไม่พี่ขับรถผ่านวัดตีสี่ตีห้าพี่มาพี่ไปนั่งเล่นอยู่สวนสาธารณะรู้ไหมพี่ไปอยู่สนามบาสอยู่คนเดียวยันตีสี่ตีห้านี่อะไรน่ากลัวกว่าผีด้วยปะคนขายยาแม่งยิ้มให้พี่เนี่ยเฮ้ยเหี้ย
She's good. <laughs>
เฮ้ยมันเต้นหน้าร้านอีกแกเฮ้ย
มองมันมองมัน
แว็กเฮ้ยเหี้ยซื้อมาแล้วต้องกดใช้เหรอกดใช้ยังไงอันนี้มันหลอกไอ้เหี้ยทำไมหลอกกูวะแล้วทำไมมันหลอกกูวะแมวจริงเป็นแมวเกย์ไปเนี่ยกูเริ่มหลอนแล้วมึงแกล้งกูปะเนี่ย
นี่เห็นว่า
โอ้แมวจริงเว้ย
ไอฟิวเนี่ยไอฟิว
ฟิลไม่ได้สีนี้เว้ยมันนี่เป็นสีเทาเดี๋ยวกูเริ่มหลอนแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เออ
สีเดียวกันเลย